Wild Bounty Showdown นะทุกคน ทุน100 bet 5 บาท ถาม30 ครั้งเริ่มไปเลย คูณ2มาแหละ คูณ4เออหมวกมาอีกน้อย โอ้โห โอ้โห คูณ32โอ้โห เปิดเกมมาก็เข้าเลยนะ จริงๆ มาดามก็เล่นมาก่อนหน้านี้แหละทุกคน แล้วก็เลยมาลองเล่นแบบว่าทุน100เล่นแบบว่าอัดวิดีโอไปด้วยอ่ะ เราจะได้ลุ้นแบบพร้อมๆกัน แต่ก่อนหน้านี้คือเล่นเราแบบว่าแตกไปแล้ว <laughs> โบนัสแตกไปแล้วจ้าโบเป็นหัวแตกเด้อ ในอีก20 ครั้ง โอ้โห ได้กำไรมา200 11โอ้โห นี่คูณยาวๆไปเลย อยากเจอจริงๆ คูณ64นี่ เคยได้มากสุดแค่32นะทุกคนตั้งแต่เล่นมา อันนี้พูดจากใจจริง บ่ได้หลายคือเขาเลย อย่างว่าเลยเนาะทุกคนมันก็คงแล้วแต่ดวง หรือใครมีสูตรดีๆแนะนำคอมเมนต์บอกได้นะ มาจ้ามาจ้าไหลยาวๆไปเลยพี่น้อง นี่ ได้10 บาท เป็นหน้ารูปคนนึกว่ามันสิได้หลายดิ ยาวๆไปเลย ได้กำไรดีกว่าขาดทุนเด บาท2บาทก็เป็นกำไรเด้ โอ้ได้388โอ้ยอีก10บาทนึงอีก10บาทได้400ให้สาวกำนันแจกหน่อยวันนี้ นี่แจกหมวกมา โตวันนี้เราจะได้กินลูกปืนไหม <laughs> ลูกปืนมันจะเข้าไหม คูณ4คูณ8คูณ16ไหม เพิ่มเท่าไหร่ดีนะ นี่เพิ่มที่40หรือลดลงดี <laughs> เอาไปทีละนิดเนาะ เพราะตอนนี้กำไรเรามีแค่400ไม่เสี่ยงดีกว่า เออโอ้โห โอ้โหได้กินลูกปืน เออ นี่ดนตรีก็บู๊มันซะเหลือเกิน ต้องได้ซุปเปอร์แล้วแหละได้หนักขนาดนี้ โอ้โหนั่นไงทุกคน 5,000 โอ้แม่เจ้าโอ้ my god OMG โอ้ยพี่น้องข่อยเกือบห้องแล้ว โอ้โหวันนี้เรียกฉันว่ามาดามริชนะทุกคน ได้มาแล้ว6,000ไม่ได้โม้ <laughs> นี่คูณไปจ้า เออ โอ้โหมาอีกเออ โอ้หมื่นต้องได้แล้วเลยรอบนี้ โอ้โหยิ้มแป้นเลยตอนนี้ เอามันคักๆเอามันคักๆนี่นะซุปเปอร์ โอ้โหทุกคน bet 20คือเอาเรื่องนะ ตอนเล่นๆมาแรกๆก็คือ นึกว่ามันสีบอได้อีหยังแล้ว ได้ดอกตะกี้6,000ก็คือแทบกรีด แต่ห้องบ่ได้พี่น้อง แม่สิปล่อย ตอนนั้นทุกการเล่นนะเราก็จะเล่นอยู่ในห้องเราแบบอุบอิบอุบอิบ นี่ คูณ2คูณ4คูณ8ไหม ไม่คูณนะ อยู่อีกสักพักละกันนะทุกคน ต้องรอดูก่อนถ้ามันหมุน17ครั้งนี้เสร็จ มันจะเป็นที่น่าพอใจไหม หรือว่าเราจะเสี่ยงต่อดี คูณ8มาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย คูณ16แล้ว คูณ32นั่นแหละ โอ้โห ทุกคนหมื่นแตก โอ้โห ทุกคนคูณ64วาย โอ้โห ทุกคน โอ้โห 7,200 ป้าด พันหัวเลยทุกคน คนหัวลุก โอ้โห ทุกคน 15,000แล้ว ป้าด เบ็ด20บาท โอ้โห ดอกตะกี้แบบจังๆ ดวลปืนวันนี้แบบให้สุดๆ ไม่เคยได้คูณ64เลยทุกคน นี่เป็นครั้งแรก น้ำตาแทบไหล โอ้ 18,000แล้ว ต้องได้ 20,000แล้วแหละ โอ้ได้ซุปเปอร์อีกแล้ว โอ้โห ซุปเปอร์เข้าแบบ ตลอดละ อีก12ครั้งนะทุกคน ใครอยากเล่นเว็บเดียวกับมาดามนะ มาดามเล่นของ Betfix 101 คลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลย เพราะมาดามปักหมุดไว้ให้ เข้ากลุ่มไปได้เลยนะทุกคน อีก10ครั้ง สิไปต่อหรือสิพอสำนี เอาเท่าไหร่ดีเนี่ย อีก8ครั้ง คิดอยู่ จะเล่นต่อดีไหมอ่ะ โอ้ยขอเถอะ ขอให้ได้จาก 20,000 สักไป 18,000 เออ คูณ4 คูณ8 นี่แหละทุกคนต้องถึงแน่นอน คูณ16ไหม แต่ละวันก้อนโต มันจะเป็นซุปเปอร์ไหมอ่ะ ไม่นะ เป็นก้อนโตเฉยๆ คูณ2อีก5ครั้ง มาดามว่าจะเล่นอีก5ครั้งเลยให้มันหมุนๆไปแล้วก็จะพอแหละ <laughs> ที่ไปถอนดีกว่ากว่ามันหมดอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากสู้กับความโลภเท่าไหร่ นั่นแหละ คูณ8 คูณ16อย่างนี้แหละ โอ้ทุกคนจะได้ 20,000แล้ว เกินเบอร์มาก อีก4ครั้งนะทุกคน เฮ้ย ข่อยไปถอนก่อนเด้อ จังสี่มันต้องถอน นี่คูณ โอ้โห ดอกสุดท้าย โอ้ ทุกคน 20,000 แน่ๆ 20,000 แน่ๆ นั่นแหละ อือหือ โอ้ Wild bounty showdown เจ้าแจกมากวันนี้ นี่ทุกคน <laughs> จบแล้วไหลไหมเนี่ย นั่นไง จบแล้ว นั่นแหละทุกคนได้มา 21,000 บาท ไปแล้ว ไปถอนก่อน <laughs>